สวัสดีครับ สวัสดีเสาร์วันที่สี่นะครับของอ่าเดือนมกรานะครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอ่าหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งครับบ้านอยู่ข้างๆกันนี่ครับบ่ไกลครับ เพิ่นมีอาชีพเสริมครับเป็นอ่าเฮ็ดข้าวเขียบขายครับข้าวเขียบบ้านเฮานี่ครับคนอีสานเอิ้นข้าวเขียบครับแต่ว่าภาคกลางเพิ่นน่าสิเรียกว่าข้าวข้าวข้าวโป่งนะครับข้าวโป่งบ่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดครับไปเบิ่งกันเลยครับ
ไม่มาไป
อยู่บ้านบ่มีเฮ็ดแล้วครับ
มาทาย
สวัสดีครับ สวัสดีเนาะครับเนาะสวัสดีปีใหม่ครับ
แม่งา แม่งาพอหวันว่าเตี้ย
<laughs> แม่นครับ
โอ้ไปเห็นงานที่ไสละละ
ปกติอยู่กรุงเทพแล้วครับแม่แต่ว่าช่วงนี้มันโควิดมาอยู่บ้านได้หลายหลายหลายเดือนแล้วครับ
โอ้ก็เลยก็ อยู่ไผหวานเนาะเตี้ยก็เลยมาบ้านว่าเตี้ย
ครับ
ต้องให้แม่งาฟังเด้อหมู่แม่แต๋วแม่ยัดเฮ็ดอยู่หั่นล่ะ
โอ้โอ้แม่แตวมายาแต่สิเว้าให้ฟังอยู่
เออแม่แต๋วแม่ยัดเฮ็ดข้าวเกรียบ
มื้อเช้านี้เพิ่นไปขายอยู่บ้านบัดทีนี้เลยถามว่าเอามาไสเพิ่นว่าเพิ่นมาขาย แต่ว่าเพิ่นขายถุงละหกสิบบาท เพิ่นเอากำไรให้นำสิบบาทนี่เด้บุ
ผู้ใดสบายไปขาย
พญายตาพญายตา
แต่เรารับห้า
<laughs>
เออเรา
สิบแล้วก็ไป
ไอ้ตาใส่
เรา
ขายหกสิบ
แถว
พญายตาเริ่มเมาน้ำมีตือน้ำมี
เรา
เออครับไปขาย
น้อย
รับแล้วแล้วก็ไปกำไร
กำไรสิบบาท
เรารับไปไหมล่ะ
โอ้เพิ่นเอากำไร
เออครับบัดบัดทีนี้
ผู้ชาย
รับไปหาทิป
ลูกชายแม่งาครับลูกคนโตครับ
ผู้ชาย แล้วว่าอยู่ในกำไรบ่นอผนาเว้า
เราเราจะไปบ้านน้องต้นน้องก้นมาซั่นดอก
โอ้โหขนาดเลยพ่อใหญ่นี่
เจ้าขายซ้ำเก่าเจ้าก็บ่ได้ล่ะเนาะ
อืม
ไปขายซ้ำเก่าเราก็บ่เอาไปล่ะ
อืม แม่นอยู่ครับแม่นอยู่
เป็นช่องห้าสิบแล้วเราก็ไปหกสิบ
อืม
เออโอ้เรามีหัวคักเถอะ
อันนี้เฮ็ดข้าวเขียบนั่นเองครับใส่งานำนี่ครับเบิ่งดูครับนี่ครับ
ตั้งระเบิดงา
แต่งา
เดี๋ยวเฮ็ดวิธี
เฮ็ดวิธีทำให้เอาวิธีทำ
อันนี้ใส่โคกโคกหม้อบ่ครับซุมื้อนี้
บ่มีเครื่องปั่น
เชียงฟันเชียงฟัน
เครื่องเฮียนแม่
ตัวละ
เปิดเชียงฟันพุ่นล่ะ
ยัดนั่นเด้
มีเครื่องปั่น
เบิ่งดูครับคือขนมโมจิบ่ครับนี่
เอาไปจะพาเวไทยกันก่อน
เออแซ่บ
<laughs> ถูกสุขอนามัยนะครับเนาะใส่ถุงมือใส่หยังสะอาดเด้ครับนี่ครับ
ข้าวเกรียบโบราณ ข้าวเกรียบโบราณ
อนามัย
นี่ครับเนาะ
แต่ว่าได้ใส่ตะหมวกละ
อ่าเสียไหม
แม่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 ก็แม่แม่แม่ก็
แม่แก้ว
แม่แก้ว
แม่แต๋ว
พี่แม่ยัด
บอกเว้าให้แม่งาฟังเลยฉะนั้นแม่ยัดเพื่อนแม่งาเออเพื่อนแม่งานล่ะ
โอ้แม่แต๋วกับแม่ยายเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังอยู่ <laughs> แล้วอยู่บ้านเราก็เลี้ยงหลานนะครับ <laughs> เอาหลาน
เราเลี้ยงรถโมแมนเลี้ยงใหญ่
<laughs>
แล้วใหญ่หลายแล้ว
ผู้เดียวเสียเนี่ยแต่เลย
อันนี้ใส่ใส่เครื่องปั่นนะครับเนาะบ่ได้ใส่ครกเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมครับ
ใส่เคียงเคียงอยู่เฮียนแม่ยัด
เชียงฟันเชียงฟัน
ทายเอาโลดเคียงฟัน
อืมครับเห็นอยู่เห็นเครื่องอยู่ตะกี้เพิ่นสิใส่ใส่ครกหม้อเนาะแม่เนาะ
จ้าเฮียน
ตะกี้ใส่
ใส่ครก
เฮียนแม่
โคกมอง
หม้อ
น้อย
ตำเอาตรงมื้อนี้
ครับ
ก็มีอีก
ตำบ่ไหว
ครับ
ม่อง
อันนี้เป็นแป้งแป้งข้าวเหนียวเนาะแม่เนาะ
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวใส่น้ำตาล
มาแม่มาแม่คนแนกซัก
ใส่น้ำตาลใส่
แต่ว่าบ่ใส่เครื่องต้นหมาบ่ซุมื้อนี้ครับใส่บ่
บ่
<laughs> ตะกี้ใส่เครื่องต้นหมาเด้นะ
จ้า
เดี๋ยวนี้ใส่กะทิใส่ไข่
ใส่กะทิใส่
เอาใส่เครื่องต้นหมาเพื่อหยังครับตะกี้แหม
ว่าให้มันแตก
มัน
บ่ให้มันแตกนะครับเครื่องต้นหมา
เดี๋ยวนี้เพิ่นใส่ไข่ใส่บักพร้าว
ก็เลยใส่ไข่ล่ะครับเนาะนี่
ใส่บักพร้าวแล้ว
ใส่บักพร้าวแทน
ไม่ใช่สดดอกไม่ใช่สดดอกใส่หากมัน
ใส่กะทิแทน
นี่ครับเป็นไข่เป็นไข่สุกเนาะแม่เนาะผสมกับน้ำมันครับน้ำมันน้ำมันพืชเท่านี้ครับนี่บ่ให้มันแตกครับบ่ให้มัน
เออ จ้า จ้า น้ำมันพืชเท่านี้ล่ะบ่ให้มันแตก
มันยังมาติดมือ
บ่ให้มันติดมือครับบ่ให้มันแตกครับ
มือติดตองอืม
ก็สิเฮ็ดเป็นขนาดนี้ครับ
มือติดตองหันมาใส่เห็นมาได้หันมาใส่น้ำมันใส่ไข่อ่ะ
ข้าวเกรียบนี่เป็นบุญบุญเดือนสามเนาะแม่เนาะ
สามแพง
บุญเดือนสาม
เมื่อนี่บ่ได้หาบุญได้หา
ซุมื้อนี้อั่น
อืม ซุมื้อนี้หน้าหนาวก็
บ่มีบุญเพิ่นก็กิน
แม่นครับมันเป็นมันเป็น
วัดบรรยากาศ
เพิ่นว่ามันแซ่บเพิ่นเลยกิน
ของกินเล่น ครับ ของกินเล่นหน้าหนาวบ้านหนองคู
กินเดี๋ยวนี้เฮ็ด
ปีก่อนนี่ยังยังมีครกมองเลยครับเรือนพ่อใหญ่เงียงไหมครับเรือน
สามยังไม่อยู่นะ
จ้า
เรือนพ่อใหญ่เงียงมีครกมองตำอยู่ซุมื้อนี้บ่มีแล้วครับบ่มีแล้ว
อ่า
เฮียนนั่นตะเกาทางเฮียนแม่ใหญ่ เอ้ย เฮียทองมาก็ผูกมอง
อืมครับ
นี่
บ่มีแล้วนี่ปีนี้บ่เห็น
ที่ที่แม่ยาย
แม่น
ไปแล้วบ่เห็น
ถิน
เรือนเด้อครับ อืมโคกมอง
เออคุมคุมนั่นล่ะบ่มีผูกมอง
ครับ สองปีก่อนยังได้ตำอยู่เดะ ได้ตำข้าวเขียบอยู่เดะครับเนาะ
เออ
ปีนี้บ่มีแล้วครับ
เออ
เอาไปเอาสารนั่นก่อน
ขายดีบ่แม่
ขายดีอยู่ซะละล่ะลองลูกกัน
<chuckles>
ลงปีใหม่ขายบ่คู่กัน
อืม แม่นแม่นอยู่ครับเนาะ โอ้ รู้จักเฮ็ดจังหวะเนาะ จังหวะปีใหม่ คนเอาไปลงไปกิน
คนเอาลงเสร็จเพิ่นซื้อให้ลูกเพิ่นผู้ละสองร้อยสามร้อยเงินก็
ครับ นี่ครับ <chuckles> ตากแดดจักแดดมื้อแม่
มื้ออื่นก็ได้เก็บแล้ว
อืม ครับ
ตากมือนี่บ่ตากแดดก็ได้ตากจะร่มก็ได้
แดดเดียว
ครับ แดดสองแดดก็พอเนาะครับเนาะ
อืม
แดดสองแดด
นี่ให้เบิ่งครับ นี่ครับสำหรับปั่นนะ นี่ครับนี่
ติกไว้มันจังบ่แห้ง
อืม นี่ครับ นี่ครับ เป็นแป้ง แป้งข้าวเหนียวผสมกับ น้ำตาล
น้ำตาลมะพร้าว
กับบักพร้าวนำบ่ครับแม่เนาะ
ในกระน้ำกะทิมันอีก
น้ำกะทิครับ อืม
ม้วนมันอีก
ให้เพิ่นเบิ่งวิธีแตะนี่ วิธีเฮ็ดเป็นแผ่น
<chuckles> ถ่ายเบิ่งไว้เพราะว่ามันหาเบิ่งยากแล้วครับซุมื้อนี้ เด็กน้อยสมัยใหม่เฮ็ดบ่เป็นเด้อแม่เนาะซุมื้อนี้เนาะ
บ่ เอามาสีให้ใส่
เฮ็ดเป็นอยู่เด้หมู่นักเรียน
เอาถุงห่อ
ติ <chuckles>
ไปวันเสาร์วันอาทิตย์เขาเฮ็ดซอยอยู่
เป็นตาอนุรักษ์ไว้อยู่เดะครับ <chuckles> อันนี้มีออร์เดอร์ไปครับแม่ซุมื้อนี้
นี่
มีอยู่เนาะ เอาไปขายคือพ่อใหญ่นั่นขายเนาะ เลาก็กำไรสิบบาทเลาก็ได้อยู่เดะล่ะ <chuckles> ขายมาคู่กันแหมนนคูณแหม <chuckles>
อันคุณเพิ่นว่าขายดีดีจ้ะ
หมู่แม่
ครับ
เราเลยไปรับไปขาย
บ่ส่งหมู่แม่บ่ส่งดอกหมู่แม่อั่น ขายเอาเอง
เห็นอั่นยายแสงเลา เลาเอามาเลยว่าเอาซื้อมาใส่ยายแสงว่ามันปลาดู่มาขายพะนะ
อืม
เออ
ถุงละหกสิบบาท <chuckles> เอามาซื้อฮอดหม้องถูกกว่าเดะล่ะห้าสิบบาท <chuckles>
ซื้อฮอดหม้องก็สิให้ห้าสิบบาทแหล้ว
ครับ
มาซื้อฮอนหมองละห้าสิบบาทนะ
อือ ก็สิเฮ็ดกินเฉพาะช่วงหน้าหนาวเนาะครับเนาะ เป็นบุญเดือนสามครับเพิ่นเอิ้น
ของแม่ยายหยัดก็สิมีอยู่ติ
เพิ่นเอิ้นบุญข้าวเกรียบ ซื้อนำเลาล่ะครับแม่
อืม
อืม ซื้อนำเลาสองสอง
คันบ่พอมาเอาทางพี่เด้อ
ครับ ได้ได้
มี
หลายอยู่เนาะครับแม่เนาะ
หลายอยู่ของแม่หลายอยู่
เอาซิมหลายเจ้าตัว
รู้จักหม้องแล้วบัดทีนี้บ่ยากดอกครับ
เฮ็ดเมื่อวานนี่
<chuckles>
เฮ็ดเมื่อวานนี่
นี่ครับ
ของพ่อใหญ่ตาไปขายแล้วก็เอาเจ้าทางนั้น บ่ได้มาเจ้าทางนี้
อืม ครับ
ที่สิ มาจะได้มากินเราไปแบบใดบุเนาะ
ได้ยาง
แต่ลอยแล้วยังเถอะ
เลายางขายติครับ
ได้ยางไปเด่น
ป๊าด คือสุดยอดแท้วะ
เราบ่มีรถเราขี่รถมอไซค์บ่เป็น
ผู้เฒ่าพ่อเฒ่าตาตู้
บ่แม่นเราจ้าง
เรา
เด่น
คนไปส่งติ
อืม
ตื่นขึ้นมาแล้วยางรถ
พอไปใหญ่ไปขายข้าวเกรียบพ่อเฒ่าตาตู้เด่น
ติครับ
มาจากแฟนมาบัดนี้
พ่อตา อั่น ลุงตู้ติ
เออพ่อตาลุงตู่เด้มาเห็นเรามาส่งเราเด้อมือรุ่นเด้อโตเรา
ติ <laughs> โอ้
ว่าบ่แม่นผู้อื่นเด้
เราจ้างไปไปส่งกุตคารถไปกับแพงเลยเด้เนาะ
แล้วย่างดอกแล้วย่างยังมาตื่นขึ้นมาแล้วย่างแต่ไปขาย
<laughs> ออกกำลังกายอ๋อ
ย่างไปบ้านหยัง
ไม่กวาดแล้วก็ย่าง
เลาขยันเนาะเลาขยันอืม
ไกลก็ดอกคือย่างฮอด
โอ้เป็นตาซื้อนำเลาอยู่ดอก
เว้ยบาทาสลาบาดใดแล้วก็ย่างไปได้ล่ะเราตื่นขึ้นมาแล้วย่างแล้วย่างเก่งกระดอเด้อ
เป็นตาซื้อนำเลาอยู่ดอกคันเลาย่างเนาะเหลือโตนเลาเนาะเลาก็บ่กำไรหลายได้สิบบาทหนึ่งเนาะครับ
เออ
เราหาเงินพอได้ไปหาจีบสาว
เนาะแม่น <laughs> แม่นครับ นี่ครับเอาใส่สาดนี่ครับไปตากแดด
โตได้ลูกไปล่ะ
บ่ครับทันได้หยังครับบ่ได้เอาเมียครับ
ได้แฟนทางไหน
โสดครับโสด
เจ้จ้า หาแตังเงินไม่แม่นาติล่ะ
โอ้ช่วงนี้ลำบากครับ <laughs> ไปไสบ่ได้ปิดประเทศอยู่ ปกติเป็นไกด์อยู่กรุงเทพครับเป็นไกด์พาฝรั่งเที่ยวครับแต่ว่า
อ๋อ
ฝรั่งบ่มาก็เลยได้อยู่บ้านนี่แหละครับ
พ่อฝรั่งมาเบิ่งข้าวเกรียบนะเว้ย
ยังว่าครับเนาะนี่
จะได้ขายดี
เห็นแล้วกัน
พี่สิเว้าให้แม่งาฟังนะครับเด้อ
เออว่ามา
ครับแม่บ้านกันนะแม่
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับนี่ครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเพิ่นตากไว้ครับ อยู่หน้าบ้านแม่ยะนะครับ เนี่ยครับเพิ่นสิตากนี่ครับประมาณแดดสองแดดเนี่ยเห็นบ่ครับนี่ครับ เห็นบ่ครับบ่แม่น บ่แม่นสาดเปล่าเดะครับนี่มันสิเป็นข้าวเขียบนี่ครับเห็นบ่ครับนี่ข้าวเขียบครับตากไว้ ก็ประมาณแดดสองแดดเพิ่นก็สิ ก็สิเอาไปเก็บครับไปใส่ถุงไว้ครับแล้วก็ขายครับ อันนี้บ่แห้งบ่ขึ้นราเดะครับนี่ครับเก็บไว้ได้เป็นปีครับนี่ครับเบิ่งดูครับ ก็เป็นงานอ่าอาชีพเสริมรายได้ครับช่วงเวลาว่างหลังจากเราเกี่ยวข้าวแล้วครับเนาะเพิ่นก็สิมาเฮ็ดข้าวเขียบนี่ครับ อันนี้หลังหนึ่งนะครับเนาะนี่เรือนหลังหนึ่งที่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดครับเดี๋ยวสิเบิ่งอีกหลังหนึ่งที่ผมไปซื้อมันมาครับ ก็เป็นบ้านที่อยู่บ่ไกลบ้านผมครับประมาณ สองหมู่บ้านครับมาฮอดนี่ครับเพิ่นก็รู้จักกันครับ ผู้เฒ่าอยู่บ้านกับแม่เพิ่นก็สิรู้จักกันครับ
อยากเจ้าชอบมันจะถือใจ ไอ้พ่อเลย อยากจะอะไรก็เป็นคนยังจะเป็นคน
แม่นี่ติเครื่องมันเนี่ยบ่บ่ได้มี
เนี่ยเคียงมัน
บ่มีของมองแล้วติครับ
บ่เนี่ยเคียงปั้นนั่นน่ะ
โอ้ก็แสดงว่าเฮ็ดได้ตลอดปีตัวนี้แม่เนาะ
เฮ็ดตลอดปีเฮ็ดได้ยามใดก็ได้
ติคือบ่เฮ็ดขายตลอดปีเหรอครับ
ลูกชาย ลูกชายแม่เอามาให้ยั่วอยุธยาเนี่ยเขาไปยั่วอยุธยาเขามาให้
อืม ตอนแรกมันเป็นเครื่องหยังครับเนี่ยครับ
มันเป็นเครื่องนี่แหละเพิ่นว่าตีได้คือแล้วเนี่ยตีป่าตี
ติโอ้สุดยอดนะครับเนาะ
ปลามันก็สิใส่หลายๆตัวเนาะพี่แม่เพิ่นมาเฮ็ดข้าวเฮ็ดเพียงพี่แม่ล่ะเพียงน้ำพี่แม่
อืมตีให้มันละเอียดนะครับแม่เนาะ
ตีมันละเอียดใส่น้ำตาลใส่บักพร้าวกะทิ
อืม
นี่แหละ
ส่วนผสมมีหยังนะครับแม่ข้าวเขียบนี่ครับ
ข้าวเจียบเนี่ย
ครับ
หนึ่งข้าวมาจักหกกิโล
ข้าวเหนียวนะครับแม่เนาะ
ข้าวข้าวเหนียว
ครับ
หนึ่งมาจักหกกิโลแล้วกัน หนึ่งมาแล้วก็มาใส่กันในบักงาใส่
ใส่บักงาในบักงา
เอาบักพร้าวเป็นนวลปั้นใส่ก็มี
เออติครับอืมบักพร้าวต้องเป็นบักพร้าวเปียกผงไหมแม่เนาะบักพร้าวเปียกผง
บักพร้าว บัดนี้ เปียกผงเปียกผงเอาปั้นใส่นี่
ครับแม่
กะทิอันอันแห้งเฮ็ดแล้วกะทิปั้นใส่
ครับ
อันแห้งบักพร้าวน้อยแห้ง
โอ้ รวมนำกันหมดเลยเนาะครับเนาะ
รวมน้ำกันเบิดเลย
บ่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 ยากคือสมัยแต่กี้เนาะ
บัว อันนี้ค่ะ
เอาแม่ไว้ใส่กับต้นไม้ติซุมื้อนี้ครับ
ต้นหมาว่าใส่มันคัน <laughs> คัน
<laughs> มันคัน มันคันใดแม่คันมือจั่งใดครับจั่งใด
คันโป้งใส่หน้าใส่ตากับคันเวลาเขาปาดมันถืออยู่เด้ใส่เอี่ยมจำเบิด
อืม อืม โอ้มันคันติแม่ซุ
คัน ไข่ก็ใส่ขันแรกใส่เขาลงไปก็อะไรบางง่าใส่
ครับ
นั่นในบางง่าดำบื้อๆอยู่
ข้าวเหนียวนึ่งนี่แม่เนาะ
ข้าวเหนียวหนึ่ง
แล้วไข่นี่ไข่ดิบไข่สุกครับแม่
ไข่นี่ไข่ดีใส่ทะละเก็ดหน่วยแปดหน่วย
โอ้อ๋อใส่นำกัน
ถูกมาปั้นใส่นี่ล่ะ
ครับครับ
นั่นละเอาไปจี้ร่องเบิ่งนั่นให้แม่งานแล้วแม่งานแล้วเอาแล้วแม่ปีกายนี่ก็แล้วก็เอา
อืมครับ
มาด่วนไปมาจากกรุงเทพอ่ะ
มาโดนแล้วครับมาโอ้ยสิครบปีแล้วแม่
เนี่ย
<laughs> พอดีตะกี้อยู่กรุงเทพครับเฮ็ดงานบัดทีนี้ฝรั่งมามาเที่ยวครับเป็นไกด์ครับก็เลยบ่ได้เฮ็ดก็
โอ้เป็นไก่พลังแม่เอาหน
ไกด์ฝรั่งนำเที่ยวครับ
ลูกแม่งา แม่งาพอหวัน
<laughs>
เออ อีเก๋เฮ้ยยังก็น้องอีเก๋
หนัก อ่าไอ้เก๋ครับเก๋อยู่บ้าน
อีเก๋เป็นน้องมีน้องอีกอยู่ลูกแม่งา
ครับ เออเก๋ไอ้ปุ๋มเด้ไอ้ปุ๋มผู้หนึ่งแล้วก็บักสุระ
แม่นมักสุระกับแม่
ครับสุระ <laughs>
เป็นพี่โม่แม่นบ่
เป็นผู้ชายครับแม่ <laughs> โอ้ย
คันเพิ่นเอามาปั้นเองเนี่ยแม่สิเก็บค่าไฟน้ำสามสิบบาท
อืม
เอามาของเพิ่นบ่สุแล้วแม่มีแต่ปั้นให้
โอ้ครับ
เก็บค่าไฟสามสิบบาท
โอ้โอเคนะแม่เนาะ
นั่นล่ะ
บ่แพงนี่แหละสามสิบบาทแม่ก็นี่
บ่แพงค่าไฟ
ครับ
เพราะย่ำพอสีเขานี่ต้องรับ รับ
บ้านเฮาเฮ็ดหลายบ่ครับแม่เฮ็ดข้าวข้าวเกรียบขายนี่ครับ
เฮ็ดหลายอยู่
อืม
เฮ็ดหลายอยู่
ขายดีบ่แม่ช่วงนี้
เอ้าไปขายตลาดนัดบ้านป้าหมอตลาดนัดบ้านนินเหิบขายดีได้จังไงขายดีมันฮอดย่ำบุญเลย
อืมแม่นแม่นแม่นอยู่ครับ
เดือนกุมภา
แม่นอยู่
เดือนกุมภาฮอดย่ำบุญเลย
เดี๋ยวสิบอกแม่ฟังอยู่ครับว่า <laughs> มาซื้อ
แม่งาแม่หยัดว่าซั่นเด้อ
แม่ยัดเออแม่ยัด
แม่หยัด
กับแม่แม่แม่
แม่แตว
แม่แตวเออยัดกับ
ไปไปบ้านแม่แตวก็แม่หยัดวางสิเพิ่นเฮ็ดอยู่แม่แตวเฮ็ดอยู่แม่หยัดแล้วแล้วคุณ
ครับอืม ครับ หุ่นเดียวกับแม่งาบ่ครับหุ่นนี้เลย
คนเดียวกันจ้ะ
อืมครับ
หมู่เดียวกันจะเป็นสาว
โอ้โหเดี๋ยวจะบอกฟังเราเอาตาหลานเหรออยู่เฮียน
แม่ไปแม่ไปอยู่บ้านคุณเนี่ยจะเป็นสาวไปอยู่นำกันเลย
เอาตีครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปอยู่
จะมาซื้ออีกแม่เดี๋ยวจะมาซื้ออีกดอก มาอยู่ดอกอาจสิไป
นั่นล่ะ แม่ไปร่อง
ซื้อไปเก๊ขายอยู่บ้านก็ได้มาเปิดร้านขายของ
เออ แม่น
ครับ นี่ครับนี่แม่แล้วก็เฮ็ดประจำนะแม่เนาะ
พญาตะเรื่องเอาไปขายห่อละหกสิบบาท
อืม
แล้วเอาไปหาสิบแล้วแบกกำไร
ไกลเติบเด้เล่ายางเอาว่าแม่นติครับเห็นว่าเล่ายางเอา
เอาอย่างเอา
โอ้ใจเอา
ดองพญาถือไหมล่ะพญานั่น
โอ้เห็นว่าเป็นพ่อเขยลุงตู่แม่นบ่เนาะ
เออ
เออเป็นเป็นพ่อเฒ่าเป็นพ่อเฒ่า
พอเฒ่าลุงตัว
ครับครับ
พอเฒ่าลุงตัว
ครับ
แล้วสิขายดีว่าหลังห่อละหกสิบอ่ะนะ
เอาได้ขายนี่มันได้แม่ขายหมดเลย
มามีผู้ไปขาย
<laughs> เฮียนั่นเฮียนยี่แสงจึงห่างกันน่ะเราขายซื้อตั้งว่าร้อยยี่สิบบาทเนาะเอาสองถุงเลย
เออแม่
นี่ครับ
อันเมื่อวานแม่ไปรูดน้ำตาลน้ำมันในหมดอยู่ร้านค้าเขาน่ะ
โอ้ครับครับ
เอ้ยแล้วบ้านเอามาให้ขังแน่ว่าไปแล้วบน เอามาให้ขังแน่ผ่ะนะ
อืม นี่ครับนี่เนาะนี่ซื้อน้ำแม่นี่ครับนี่ <laughs> เซียวครับเซียวแม่ครับเซียวแม่ <laughs> นี่ครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับได้เนาะนี่บ่แพงครับราคาเป็นกันเอง
แม่ยัดแม่ยัด เออ นะ เอาแพง
<laughs> แม่นแม่นอยู่ครับเนาะครับ ครับ แม่ผมกลับบ้านก่อนได้ครับเด้อ
ไปโชคดีโชคดีเด้อ
ครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ
จังว่าแม่อีกเด้อล่ะเด้อ
เดี๋ยวมาซื้ออีกนะแม่
พ่อแม่ฟังแม่ยัดแม่
<laughs> แม่โอเคครับนี่ครับ
แล้ว
อืมครับนี่ครับเพิ่นเฮ็ดนี่ครับนี่
นี่ล่ะคนใช้ช่างเนี่ยปั้นเสียไฟฟ้าคืน
อืมนี่แม่ยัดแล้วก็นี่ครับเราเฮ็ดไว้เนาะ <laughs> ครับผมครับกลับกันได้แม่เด้อครับครับครับก็แค่นี้นะเนาะสวัสดีครับ
ใจโชคดีโชคดี
ครับ
ไล่สวน